สวัสดีครับผมก้มดินครับ มื้อนี้นะครับได้เอาเครื่องนวดขนาด3ฟุตนะครับ ตัวนี้ต่อถ่ายรถอีสมนะครับ3218นะครับ ที่เป็นรถ ไถคูโบต้านะครับถือว่ากำลังเครื่องก็โตมันเองนี่พอดีครับ เพราะว่าได้เทสระบบทดรอบให้ลูกค้ามานะครับเพื่อว่าให้กำลังเครื่องมันลงพอดีลูกค้าก็ต้องการสีส้ม น้ำพร้อมครับ เพราะว่าให้มันสมกับตัวรถแล้วว่า มาส่งลูกค้าที่อำเภอเพ็ญครับจังหวัดอุดรธานี นะครับ ก็มาสีเลยครับสีขาว ไปแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมไม่ทันได้จับเวลาเลยครับ เบิ้งเข่าออกมาครับคนตรงอ่ะเปล่าครับ ออกมาสวยครับเห็นไหมครับ นะครับระยะเฟื่องระยะอะไรทำไมก็ พุ่งไปได้ระดับที่พอใจครับ เพราะว่ามันบ่มีลมตรงวันไหนครับแต่ว่าโอเคครับออกไปจากโน่นแหละครับ5-6 เมตรนั่นแหละครับ ไปสุดถึง8 เมตร นะครับ ครับก็เบิ้งลูกค้า สีเลยครับนวดเลยครับทดสอบเลย นะครับเสียงเครื่องเดินนิ่มนะครับ มาสำหรับเครื่องออกมาพอดีพอดีครับ นะครับฟังทรงออกไประยะนั้นครับผม ตัวนี้ก็ นี่นะครับ ลูกค้าต้องการสีส้มครับสีส้มมันจะตรงก็ ตัวรถแล้วมา ตัว เครื่องนวดนี่ขนาด3ฟุตมันใส่รุ่น32นะครับเป็นคูโบต้า32แรง พอดีครับสวยสวยงามครับ กำลังเครื่องกำลังยังเร่งรอบว่าประมาณอยู่สัก 2,000 เพราะว่าโหลดกันเพื่อไว้บ่ให้ รถไถนี่กำลังมันโหลดครับก็ถือว่าพอดีพอดีครับ ว่าเจ้าของเราสงสารรถเราว่าเราอยากได้พอดีพอดีกัน นะครับ ก็สีออกไปแล้ว อันนี้คลิปผมเดินมาอยู่ประมาณสัก2 นาทีครับ มันไปได้3กระสอบแล้วครับ เนี่ยครับกระสอบที่4กำลังจะเริ่มมานะครับ เนี่ยครับ2 นาทีกว่าๆครับ ได้3กระสอบก็ถือว่าซ่าครับเร็วครับ สำหรับเครื่องนวดความยาวของนวด1 เมตรเนี่ยครับ เป็นที่ว่าเหมาะสำหรับลูกค้าพอดีพอดีครับ เห็นไหมครับผมจะไปเดินรอบๆให้เบิ่งเด้อครับ นี่ครับตัวรถ3218 SP นะครับ เครื่องนวดลูกค้าสั่งมาเป็นสีส้มนะครับเครื่องนวดข้าวฟงวินขนาด3ฟุตครับ เบิ่งล่มครับพุ่นนะครับพุ่งออกไปใต้ต้นไม้พุ่นแล้วครับ ออกไปกองใหญ่ครับ นะครับ ระบบต่างๆของ นี่ก็เดินพอดีครับ นะครับผมไปเบิ่งไกลๆครับ ทำงานกันอยู่ 3-4 คนครับคนหนึ่ง เขาออกนั่นแหละครับ ตอนนี้เกือบ3 นาทีได้4กระสอบครับ นะครับ ถือว่าไวครับเดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่อีกคลิปหนึ่งเด้อครับเด้อครับผมขอบคุณครับถ้าสนใจยังไงก็ฝากติดตามเด้อครับกดไลค์กดแชร์ครับผมฟงดี ฟงวินยินดีบริการครับขอบคุณครับ